สวัสดีครับ ดูหน้าผมไว้ครับ ตอนนี้เข้าร่มเหมือน สวัสดีครับ ผมหม่อมเป้ยขยับแดกนะครับ จากรายการ เที่ยวและกินนะครับ ช่อง YouTube ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดถูกใจกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำคลิปหาให้ดู <laughs> ดูรูปดีกว่า ดูวิวด้วย นะครับนะ อันนี้คือปราสาทนะครับ ถ้าชี้งี้ไปงี้นะครับ นี่คือปราสาทความกว้างของปราสาทคือนิ้วอย่างนี้นะครับ นิ้วโอ้ยเหงื่อเปียก นี่นะครับ นิ้วนะดูนิ้วก้อยนะนี่นะนิ้วก้อยนะสุดยอดเลยครับสวยมากเลย beautiful นะครับบรรยากาศดี ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดขายของข้างๆ ด้านใน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ พักเข้าร่มก่อน เดินมาเหนื่อย เหงื่อเยอะมาก จากที่เราขับรถมาตั้งแต่เมื่อวานจากกรุงเทพนะครับ ระยะทางจากกรุงเทพมาถึงที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ถึงหน้าด่านเนี่ยประมาณ 200กิโล200 ต้นๆ200กิโลต้นๆนะครับ หลังจากนั้นก็มานอนที่โรงแรม ในอรัญนะครับ หน้าด่านนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ 199 299 399 49 59 69 7 8 9 พันนะครับ ยันพร้อมอาหารเช้าแหละ แต่เราก็ <coughs> มานะครับ นอนห้อง 699 นะครับ อาหารเช้าพร้อม แต่เราไม่กินนะครับ เรายิง เรารีบมาก่อนมาหากินข้างหน้าครับ มันจะได้กินข้าวมาข้างนี้ละ หมกอึ่งปลาแดกอึ่ง ตำบักหุ่งเส้นเต้าหู้ยี้ เดี๋ยวดูวิวเพลินๆไปก่อนนะครับนะ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Channel YouTube นะครับ ช่องเที่ยวและกิน เดี๋ยวผมจะทำลิงก์แปะไว้ด้านล่างเวลาโพสต์คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปโหลดที่ YouTube ด้วย ขายไป เพื่อขายได้ ชาวกัมพูชาเขาก็มาเที่ยวก็เหมือนคนไทยนะครับ มาเที่ยว มันสวยงามมากเลยครับ สิ่งที่สวยงามมันเยอะมากเลย แล้วก็ แพนให้ดู ความสวยงามนะครับ ของปราสาท คันจุบานเท่ากับปราสาทหิน พนมรุ้ง ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหน้าดูนั่นนี่ก็คือมาจากนี่แหละครับ มาจากแรงบอนเดียวกันนี่แหละ ที่มาจาก ฟังขอมห้องสมัยตะกี้นะครับเนาะตั้งแต่สมัยเพิ่นพุ่นละ
ថត ទេបង
เฮ้ย
ថតទេ
ทอเด้
មួយស្លឹក3ដុល្លារ
มุยตลาดใบดอลลาร์
3ដុល្លារ
ประมาณบาท ประมาณบาท
វា លុយខ្មែរវា 12,000គិតឲ្យតែ10000នេះមួយស្លឹក10000 លុយ ខ្មែរ
ร้อย มวยประเมิน มุยประเมิน
10000លុយខ្មែរ
นึกว่ามาไพบาท
ខ្ញុំអត់ចេះចាយលុយបាតអើចឹង
<laughs>
ចឹងទៅចឹងមកអាចជួយថតប្អូនមួយស្លឹកពីរស្លឹកទៅណាបងណាណា
เดี๋ยวให้นี่ก่อน ให้เพื่อนเข้ามาเยอะๆก่อน
គាត់ចេះខ្មែរហើយចេះថៃហើយបើខ្ញុំមិន ចេះនេះ
ละออนะละออละออ
ល្អល្អ
ปราสาทละออ
ឥឡូវជួយ ថតប្អូនពីរស្លឹកទៅណាអស់
ทม
ចា
สวย
ថតប្អូនពីរស្លឹកទៅ
ภาษาอังกฤษบอก beautiful
ចា ឲ្យឪ ប្អូន
ภาษากัมพูชาเราบอกว่าระออ
ឪប្អូន ណា
ระออทม
ចិនម៉ៅទេ
เอิดมัวแล้วเราก็ได้
អឺចិនខ្មៅ
พักเหนื่อยกายาก่อนนะครับว่า บรรยากาศมันก็ดีครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้วรอแดดลมตก แต่ยังไม่รู้ว่าตรงไหนที่พระอาทิตย์ตกฝั่งโน้น จะทะลุช่องหน้าต่างตรงไหนไม่รู้ ฝั่งนี้หรือเปล่าต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน ข้างบนนู้นพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ ตะวันออกฝั่งนู้นตะวันตกฝั่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าพระอาทิตย์ตกมันจะทะลุช่องตรงไหนไปได้ฮะ เดี๋ยวเราก็ พักเหนื่อยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ คลิปนี้สวยๆเลยนะครับ ทำมาแบบเต็มที่ครับให้แบบ สบายๆนะครับชิลๆ เดินไปถ่ายไป คุยไปนะครับแล้วก็ อะไรมันก็ละออ beautiful <laughs> อองต้องยังแต่งยิ้มงามเลยล่ะ เราก็แพลนนะครับแพลนไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> มึนนะคนไหม <laughs> อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะช่อง YouTube นะครับนะ เที่ยวและกินนะครับ ของหม่อมเป้ยบายหม่อมเป้ย มีผู้ติดตามอยู่900คนแล้วนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ได้9 ล้านคนผมจะแก้ผ้าวิ่งเลยครับ ผมสัญญา บ้าคุณบุได้มาดีแท้
អូជាន់ក្រោមនៅ
เดินไปซื้อน้ำตรงนู้นเนี่ย ไปแล้ว เราไปซื้อน้ำซะก่อน เราไปซื้อน้ำมากิน
និយាយអញ្ចឹងបង ឯងថត ទៅចុះ
ซื้อน้ำมากินหรือมันจะเป็นภาระขวดน้ำไม่รู้ ขวดน้ำจะเป็นการหนักๆขึ้น
20បាត មិនដឹងនិយាយថាម៉េចអាពៅ
<laughs> เราบอกว่า มาต่อกัน20 บาทจังไดมาไฟบาทมานะ
10000ទៅថាមិនដឹងនិយាយថាម៉េចបងជួយថតមកស្លាក់ទៅបើខ្ញុំចេះនិយាយផង
มันเป็นตัง บอกแล้วบอก ไม่มีตังน้อย อันนี้ ใส่ทองใหญ่ๆเลยตังน้อย อยู่บ้านเฮานี่เกินโกบักตาลเด้อ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นบันไดไม้เดินขึ้นไปวนหนึ่ง เดี๋ยวเราไป ตอนนี้เราย้อนกลับไปนะเนี่ย ทางตรงที่เราเดินตรงนี้นะเดินตรงนี้เดินตรงไปนู่นเลย มันจะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆจนไปถึงทางออกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นตามเข้าไปตรงนี้ ตอนนี้ก็แผนไปเดินเล่นด้านข้างด้านรอบ รอบปราสาทนะครับ ไป เราไปดูกัน เมื่อยก็อดทนแล้วเนาะ มันสนุกแหม มันงาม มีแต่งามๆ เด้ <laughs> เลือกเอา <laughs> น่ารักทั้งนั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งแล้วนะครับนะ แล้วเจอกันเนาะ